เอ่อสวัสดีครับ นี่ครับ หนีตามจะหนีตามเถ้าแก่
โปรดทราบขณะนี้เหลือเพียงสามนาทีจะได้เวลาขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดสามกรุงเทพนครศรีธรรมราชขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่เก้าออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
ตอนนี้เฮาอยู่ สถานี หัวลำโพงครับ
สิเมื่อบ้าน ครับ
Attention please, train two two
อยากเมื่อ บ้านหลาย
by one ten ten one seven three from Bangkok to Chumphon Surat Thani Destination to นครศรีธรรมราช
นี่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  นี่ ฟินครับ
Please board train platform number nine.
เดี๋ยวเจอ กันที่
Train will depart in three minutes.
เจอกันที่คลองแสนแสบนะครับ
Thank you.
จะนั่งรถไฟ นั่งจากหัวลำโพงไปลงอะไรนะ สถานีบางซื่อ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม อ่าแนะนำครับนี่ครับ follow ได้นะครับเชนโซฮอตครับ โสดจีบได้แฟนตายแล้วเอาไม่ใช่ <laughs> นี่นะครับ ใครสนใจอยากได้เบอร์โทรหรือไลน์ติดต่อผมนะครับ inbox มานะครับ ราคากันเองครับ